ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอนการสเต็ปเท้า การก้าวเท้า สเต็ปเท้าเนี่ยมีน้องถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าให้สอนสเต็ปเท้า การเข้าออก เดี๋ยวนี้จะมาสอนให้อย่างละเอียดเลยครับ เอาแบบช้าๆเลยหนึ่งคือการยืน ถ้าคนที่ยืนมวยไม่เป็นเลย ให้ เอาเท้าชิดกันเขาทำอย่างนี้ ดูนะครับชาวบ้านหนึ่งปึ๊บออก ออกเท้าก้าวนั่งย่อให้มัน balance ลองย่อให้มัน balance เราอย่าเอียงมาแล้วล้มอย่างนี้ไม่เอา นั่งย่อให้มัน balance ปึ๊บนี่คือสเต็ปการการมวยเลยดูนะครับหนึ่งเป็นจังหวะบิดขาออกให้ตรงหยับมาอย่างนี้ก้าวเท้าหน้าไป แล้วก็นั่งย่อบิดให้มัน balance คือการสเต็ปเท้า การก้าวเท้า ของในการชกมวยไม่ว่าคุณจะไปซ้ายไปขวาอย่างไรก็แล้วแต่ให้มันเหมือนการ์ดตลอดมวย เราดูนะครับ เราห้ามก้าวพอเราก้าวมาห้ามเท้าชิดอย่างนี้ไม่เอาเพื่ออะไร ถ้าเราก้าวมาอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ต่อยมา เราถอยไม่ทันเพราะมันจะเสียหลัก แล้วเวลา เราก้าวให้มันการ์ดมวย ถอยเหมือนกัน ถอยอย่าเท้ามารวมอย่างนี้ไม่เอาจำไว้ไม่ว่าจะ ก้าวไปซ้ายไปขวายังไงแล้วแต่ ให้มันเป็นการ์ดมวยตลอดจำไว้เวลาไปหลังปุ๊บแล้วมาถอยหลังเดินหน้าปั๊บแล้วไปซ้ายห้ามขวาไปก่อนแล้วซ้ายไม่เอาผิด ให้ซ้ายไปก่อนแล้วขวา ไปขวาเหมือนกันคนส่วนมากจะซ้ายไปก่อนแล้วขวาผิดครับ ถ้าก้าวอย่างเงี้ยเขาต่อยมานี่ คือหนีไม่ทันละคือดูครับ นึกภาพเลยว่าถ้าเราจะไปขวาแล้วก้าวซ้ายไปจังหวะเขาต่อยมาคือไม่ได้แล้ว ถ้าเราไปขวาปุ๊บต่อยมาปุ๊บสเต็ปออกได้ อันนี้คือการสอนเลยหลักช้าๆดูนะครับ ไปขวาให้ขวาไปก่อนแล้วให้เหมือนการ์ดมวยเพราะอะไร ตึงตึงสเต็ปได้ไปซ้ายซ้ายไปก่อน หน้าไปหน้าก็เท้าซ้ายไปก่อน ไปหน้าอย่าหลังไปก่อนไปหน้าไม่เอางั้นผิดช้าๆครับ ขั้นตอนแรกของการจะฝึกสเต็ปคุณต้องก้าวซ้ายขวาให้มันถูกต้องก่อนปึ๊บ ตึง ตึงครับ ไม่ต้องมองเท้ามองไปข้างหน้าเลย มองไปข้างหน้าเลยฝึกอย่างนี้ทุกวันฝึกฝึก ฝึกฝึก ฝึก ฝึก ฝึกไปอย่างนี้เลยฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ แล้วการสเต็ปไปข้าง เราจะสเต็ปไปข้างบนของ footwork footwork คือ คนส่วนมากจะเข้าใจผิดถ้าเรา footwork อ่ะให้เราอยู่อย่างนี้ครับ ให้เราไปอย่างนี้เลย การ footwork ไปซ้ายไปขวา สเต็ปใช้ปลายเท้าลงเปิดส้นเท้านิดหน่อย เปิดส้นเท้า ไปซ้าย สเต็ป สเต็ป relax ได้อย่างนี้ได้ ถ้าเราคล่องแล้วดูอย่างนี้มันจะได้เองเพราะอะไรเดี๋ยวเรากำการมวยได้ ถ้าเราคล่องแล้วเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวค่อยสอนในขั้นตอนต่อไปเอาขั้นตอนนี้ก่อนอย่างนี้ครับไปอย่างนี้ ถ้าเราออกข้าง เราไม่ต้องไปตรงกาดมวย ออกข้างให้ยืนเท้าตรง ยืนอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไร ของเราจะไปอย่างนี้ไม่ได้เห็นไหมถ้าเราออกข้างไม่ต้องไปอย่างนี้เลย เหมือนกันออกข้างขวาไหมถ้าเราจะไปตรงกาดมวยมันคือไปไม่ได้เราต้องไปอย่างนี้ เห็นไหมครับแล้วมันจะง่ายเราเตะซ้ายขวาง่ายขึ้นกาดครับหน้าหลังได้เลยซ้ายขวา ฝึกเอา ถ้าอยากให้ กำลังขาแข็งเราเล่นทุกวันครับเล่นอย่างนี้ทุกวัน ถ้าใครมีลูกเนี่ย แต่อย่างนี้ทุกวันได้ครับแต่เตะซ้ายขวาได้ ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไรครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำไปเรื่อยถ้ามีน้องๆถามมาผมก็จะสอนตามที่ น้องๆถามครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ